สิบ ข้อดีของการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะชอบวิ่ง ชอบว่ายน้ำ นะครับ หรือชอบแอโรบิก หรือบางคนก็ชอบเล่นเวทต่างๆ ก็มีกิจกรรมหรือการออกกำลังกายหลากหลายวิธีเลยทีเดียวครับ แต่วันนี้เราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปั่นจักรยาน หรือ สิบ ข้อดีของการปั่นจักรยาน มาเล่าให้ฟังกันดีกว่าครับ เพราะว่าการปั่นจักรยานก็ถือเป็นการออกกำลังกายอีกประเภทหนึ่งเลยทีเดียวเชียวแหละที่มีประโยชน์ไม่น้อยกว่าการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า สิบ ข้อดีของการปั่นจักรยานจะมีอะไรบ้าง แล้วดีกับ สุขภาพของเราอย่างไรนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆคนเลยทีเดียว ข้อดีข้อแรกนะครับ การปั่นจักรยานเป็นกีฬาประเภท low impact พูดง่ายๆก็คือ สร้างแรงกระแทกน้อย เพราะว่าเราใช้ขาสองข้างหมุน ที่ที่ถีบของจักรยานหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับ แตกต่างจากการวิ่งที่แรงน้ำหนักตัวจะกระแทกลงที่บริเวณหัวเข่าและข้อเท้านะครับ ถ้าเราวิ่งไป มากๆก็จะมีแรงกระแทกที่เป็นน้ำหนักตัวบวกกับแรงโน้มถ่วงของโลกกดลงไปที่บริเวณ หัวเข่ากับข้อเท้านะครับ ทุกๆครั้งยิ่งวิ่งเร็วก็มีแรงกระแทกเยอะ จะแตกต่างจากการปั่นจักรยานที่เป็นปั่นเราหมุน ถีบมีแรงออกแต่ว่าเราหมุนนะครับ ไม่ได้มีการกระแทกหรือวิ่งคือต้องกระแทกลงไปตรงๆนะเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่การปั่นก็คือใช้ ใช้ล้อสองข้างในการปั่นแล้วเราก็ถีบหมุนไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นกีฬาประเภทปั่นจักรยานจะถือเป็นกีฬาประเภท low impact low impact ก็คือ คือมีแรงกระแทกน้อยนั่นเอง หรือเกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้น้อยกว่ากีฬาประเภทอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกีฬา low impact อีกประเภทหนึ่ง หรือการว่ายน้ำก็เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เรามาพูด สิบ ข้อดีของการปั่นจักรยานกันดีกว่าครับ ข้อต่อมาครับ การปั่นจักรยาน ดีในการที่จะเสริมสร้าง ความอึด ความอดทน ร่างกายจะถูกออกกำลังกายที่อยู่ในโซนของแอโรบิกนะครับ ซึ่งเป็นการกระตุ้นการทำงานของปอดหัวใจรวมทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะ เวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นหัวใจเต้นเร็วขึ้น แล้วก็ปอดก็สูดอากาศมากขึ้นแบบนี้ครับ ทำให้เกิดกล้ามเนื้อบริเวณ น่องหรือว่าบริเวณขาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการปั่นจักรยานก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราออกกำลังกาย แล้วก็กระตุ้นการทำงานของหัวใจปอด รวมทั้งกล้ามเนื้อด้วยนั่นเองละครับ ข้อสามนะครับ การปั่นจักรยานเนี่ยช่วยให้เราขับถ่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการปั่นจักรยานช่วยกระตุ้นให้อากาศอาหารนะครับไหลผ่านลำไส้ได้เร็วกว่า ลดการดูดซับน้ำในลำไส้ใหญ่ จึงทำให้ก้อนอุจจาระไม่แข็งจึงถ่ายได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้การปั่นจักรยานก็ยังช่วยกระตุ้นการหายใจ อัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มในการบีบรัดตัวของลำไส้ จึงช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัดหลังการรับประทานอาหาร จึงป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวการปั่นจักรยานเนี่ยกิจกรรมหรือการออกกำลังกายนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมหรือการออกกำลังกายที่ช่วยให้ระบบการ ขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ สี่ ช่วยรักษาโลกใบนี้ด้วยนะครับ แต่วันนี้จะเป็นผลประโยชน์ของ ของโลกใบนี้เพราะเราปั่นจักรยานเนี่ยไม่เกิดมลภาวะนะ ก็เป็นการช่วยลดออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยในการที่จะ ทำให้โลกใบนี้ไม่มีมลพิษด้วย ซึ่งการออกปั่นจักรยานก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยครับ เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆ เหมือนกับการวิ่ง ทุกคนทุกเพศทุกวัยก็สามารถที่จะ มาปั่นจักรยานได้ เป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ skill ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะ แถมสามารถกำหนดระดับความเข้มข้นของการฝึกได้ด้วยตัวเองครับ ค่อยๆปั่นช้าแล้วก็เร็วๆขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ห้า การปั่นจักรยานก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเหมือนการผจญภัย เพราะว่าทุกครั้งที่เราปั่นจักรยานออกไปข้างนอกเนี่ย มันก็เหมือนการออกกำลังกายแบบ outdoor ที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ชมวิวข้างทาง พบปะผู้คนได้หรือการได้เห็นสองข้างทางหรือเส้นทางที่มีความแตกต่างกันออกไปครับ บางที่ก็ทางเรียบ บางที่ก็ทางขรุขระ บางที่ก็มีสิ่งกีดขวาง ก็เหมือนกับเราได้ผจญภัย แล้วก็ชมวิวรอบๆตัวไปด้วยแบบนี้ อันนี้คือประโยชน์ที่ดีข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้การปั่นจักรยานที่ทำให้เราได้ผจญภัย มันก็ทำให้เราเกิดความสนุก สนุกเสร็จก็ทำให้เรานั้นมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียว หก การปั่นจักรยานจะมี ผลในการที่จะทำงานเป็นการทำงานที่ประสานกัน ไม่ว่าจะเป็นสายตากล้ามเนื้อมือขา การเคลื่อนไหวนะครับ ทำให้เรามีท่าเดินท่านั่งที่ดูดีขึ้นนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของหลังของกล้ามเนื้อของการทำงานสอดประสานนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ การปั่นแล้วทำให้ดูหลังตั้งตรงแบบนี้ การเคลื่อนไหวร่างกายที่ ที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละครับ หก ทำให้ขาเรียวเล็กสวยงามนะครับ ขาเรียวสวยได้ด้วย เพราะว่าการปั่นจักรยานจะเน้นการใช้กำลังที่ขา ท่อนขานะครับ ดังนั้นใครที่มีขาที่ดูไม่แน่นเหลว ดูไม่เฟิร์มแบบนี้การปั่นจักรยานบ่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็รับรองว่า ไม่นานเนี่ยขาก็จะเรียวสวยแข็งแรงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอันนี้เราใช้กำลังที่ขาเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นการปั่นบ่อยๆทำสม่ำเสมอแล้วเนี่ยเรียวขาคุณก็จะสวยงามอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวละครับ เจ็ด เพิ่มความฟิตให้กับระบบหัวใจนะครับ เพราะว่าการปั่นจักรยานเนี่ยจะทำให้หัวใจนั้นมีการสูบฉีด เมื่อสูบฉีดก็ทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือด เกิดการไหลเวียนของเลือดก็จะไปพัฒนาระบบการหายใจ ระบบปอด การหายใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การปั่นจักรยานก็ถือว่าเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งในการที่จะ ออกกำลังกายหัวใจ ทำให้การสูบฉีดเลือดเป็นไปได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แปด เพิ่มประสิทธิภาพของสมอง ข้อนี้ก็ต้องดูมาจากงานวิจัยนะครับว่าการปั่นจักรยานเป็นประจำเนี่ยสามารถทำงานหรือสามารถทำการทดสอบสมองได้ ดีกว่าคนไม่ปั่นโดยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเชียวละครับ เพราะการปั่นจักรยานช่วยกระตุ้นในการสร้างเซลล์สมองในส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนบันทึกความจำและยังช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมได้ด้วยนะครับ ฟังแล้วก็โอ้โหเลยทีเดียวว่าการปั่นจักรยานเนี่ยนะไปเพิ่มประสิทธิภาพของสมองด้วย ผมคิดว่าการปั่นจักรยานต้องใช้สมองในการดูเส้นทางนะครับ บางครั้งเส้นทางก็ไม่ใช่เส้นทางเดิมๆ ขรุขระบ้างมีสิ่งกีดขวางบ้างแบบนี้ ก็ต้องใช้สติสมาธิในการที่จะขับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการปั่นจักรยานก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกประเภทหนึ่งนะ ที่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพหรือพัฒนาสมองทำให้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับความจำต่างๆนั่นเองละครับ เก้า เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นรวมไปด้วย เพราะว่าการที่เราปั่นจักรยานนั้นจะทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อในหลายส่วนทีเดียวครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณขารวมทั้งข้อต่อต่างๆ เพราะเป็นการลักษณะการหมุนแต่ไม่ได้เป็นการลักษณะกระแทกนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาการปัญหาต่างๆที่เกิดจากอาการนั่งทำงานนานๆ ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า Office Syndrome เนี่ย หรืออาการปวดหลังต่างๆ ก็จะหายและดีขึ้นนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วการทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ส่งผลต่อขาต่อหลังอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานก็ทำให้เกิดความแข็งแรงกล้ามเนื้อ สร้างความยืดหยุ่นนะ ป- ปัญหาของเรื่อง ออฟฟิศซินโดรม ต่างๆก็จะดีขึ้นนั่นเองครับ ข้อสิบนะครับ ข้อดีข้อที่สิบก็คือเขาว่าช่วยในการลดระดับไขมันในร่างกายได้ด้วยหรือลดคอเลสเตอรอลครับ จริงๆมันคือการออกกำลังกายประเภทหนึ่ง แล้วเมื่อเรา burn พลังงานหรือแคลอรี่ออกไปเนี่ย ถ้าเกิด เราทำเป็นประจำสม่ำเสมอ มันก็ช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ ไม่ยากเลยทีเดียว ถ้าเราหมั่นทำเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆวัน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ การปั่นจักรยานถือว่าดีต่อสุขภาพ ก็ถือเป็นกีฬาที่สามารถที่จะ ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ skill อะไรนะ เราก็สามารถทำได้ที่สำคัญคือเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่ เรียกว่า low impact หรือมีแรงกระแทกน้อยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ สิบ ข้อดีของการปั่นจักรยาน